ครับและที่นี่ก็คือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไกรเกรียงนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 10 คนนะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 72 คนนะครับ ถึงแม้ว่าทางโรงเรียนนะครับจะใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเรียนหรือการใช้ชีวิตเลยนะครับ เด็กๆที่นี่นะครับถูกสอนให้รู้จักความอดทน แล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเด็กๆนะครับได้เรียนรู้อ่านออกเขียนได้อย่างเต็มที่เลยครับ หลังจากทางวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนของเราไปถึงครับ ก็เริ่มมีประชาชนนะครับนำอุปกรณ์เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าอุปกรณ์ทางการเกษตรเนี่ยมาเข้ารับบริการเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็เลยทำให้วันแรกของการออกหน่วยของเราเนี่ยไม่เหงากันเลยทีเดียวนะครับ
ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ก็ผมว่าดีนะครับ เพราะว่าบางทีในพื้นที่ ห่างไกลก็ไม่ค่อยมีช่าง ไม่ค่อยมี อะไรนะ เรียกว่า เหมือนกับว่า อาสาเงี้ยครับบางทีเสียทีก็ต้องออกไปข้างนอกทีก็ ผมว่ารู้สึกดีมากครับ
รู้สึกดีครับ ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ก็หลายคนอยู่ครับ
อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปไหมครับ
ยังมีครับยังมียังมี
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พอถึงในช่วงเย็นนะครับ ทางทีมครัวของเราเนี่ยก็เตรียมลงมือทำกับข้าวอร่อยๆ ให้พวกเราได้ทานกันนะครับ โดยระหว่างที่รอเนี่ยทุกคนนะครับก็พากันมายืนชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนะครับก็ หาจุดนะครับที่ตระเตรียมในเรื่องของการนอนกันนะครับ โดยเลือกกางเต็นท์นะครับใกล้ๆอยู่ริมน้ำนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อยากจะสัมผัสความสวยงามแล้วก็บรรยากาศริมน้ำกัน